ค่ะวันนี้ก็จะพามาดูงานราง เก้าสิบ เซนนะคะ เป็นตัวซุปเปอร์จิ๋วนะคะ ตัวนี้รางยาว เก้าสิบ เซนยิง สอง ระบบนะคะ ตัวนี้ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ นะคะ นะคะ อุปกรณ์เรามีให้ครบชุดนะคะ ยิง สอง ระบบก็คือยิงปลาได้ยิงนกได้นะคะ ยิงหนูก็ได้นะคะ ถ้าลูกค้าสนใจทรงนี้นะคะ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ เป็นรุ่นซุปเปอร์จิ๋วนะคะ ตัวนี้ซุปเปอร์จิ๋วรางยาว เก้าสิบ เซนนะคะ ยิง สอง ระบบนะคะลูกค้าต้องจำรุ่นให้ได้นะคะจำราคาให้ได้นะคะ เพราะว่าที่ร้านนะคะ งานช่างคิวมีหลายแบบหลายราคานะคะ เราต้องจำรุ่นจำราคาให้ได้นะคะ ถ้าเราบอกรุ่นผิดเราส่งให้ผิดนะคะ ต้องจำราคาให้ได้นะคะ รุ่นนี้นะคะเป็นรุ่นซุปเปอร์จิ๋วนะคะ รางยาว เก้าสิบ เซนยิง สอง ระบบ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ นะคะ ตัวนี้จัดส่งให้ฟรีนะคะ ไม่มีค่าส่งเพิ่มนะคะ ราคานี้ก็คือจ่ายปลายทางได้เลยนะคะ อุปกรณ์เรามีให้ครบชุดนะคะยิง สอง ระบบ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ รางยาว เก้าสิบ เซนนะคะ ตัวนี้ซุปเปอร์จิ๋วนะคะ อุปกรณ์มีให้ครบชุดนะคะ เอาไปก็ยิงได้เลยนะคะ นี่ค่ะ ส่งฟรีไม่ได้บวกเพิ่มนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ รุ่นซุปเปอร์จิ๋วนะคะ รางยาว เก้าสิบ เซนยิง สอง ระบบนะคะ ตัวนี้นะคะ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจโทรเข้ามาสั่งได้นะคะ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง หก แปด แปด หก ห้า ศูนย์ นะคะ เนี่ยค่ะ ดูเต็มๆนะคะ เนี่ยค่ะ ความยาวราง เก้าสิบ เซนนะคะ ตัวนี้